สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ พบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ ทุกคน โอ้ย พูดผิดพูดถูกหิวข้าวค่ะ อ่า ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ความหมานความเฮงความปังนะคะ มีดาวปกมีสีลาวเช้าให้นะคะ ก็พอเป็นแนวทางให้ทุกคนนะคะ งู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 ปลาปลากันไปนะคะ ทุกคน ลิ้นพันกันนะคะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ช่องแอดก็ เป็นแนวทางที่แบบว่า เอ่อ ยังทำคลิปอะไรเหมือนของเขาไม่เป็นนะคะ ตัดต่อวิดีโอวิดีโออะไรเป็นคำเตือนแบบนั้นยังไม่เป็นนะคะ ทุกคนเอาแบบนี้ล่ะค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> เว้าถูกอยู่บ่ เออ เอาแบบนี้ล่ะค่ะ เอาแบบนี้ล่ะค่ะ เขาเอิ้นอิหยังก็ภาษาวัยรุ่นน่ะแหม ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรเลียๆอะไรเลียๆนี่แหละค่ะทุกคน โอ้ย เดาเอาค่ะ เออ นี่ละเนาะ มาดูกันนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็หมานก็เฮงก็ปังกันไปนะคะ แปดห้าหก มาแล้วนะคะ แปดห้าหก โอ้ย เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ อ้าว ดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ตัวเด่นนะคะ เข้าเด้งดึงๆเลยแปลกนะคะ เบิ้ลไม่มานะคะ วันพระมาแต่พี่น้องเนาะ ห้าหกศูนย์เก้า นี่พี่น้องเลยนะคะ คืนนี้นะคะ เบิ้ลคักๆ แอดก็ตามเบิ้ลอยู่ไม่มาสักทีนะคะ มันก็ไม่ใช่มันจะเบิ้ลบ่อย แต่มันก็เบิ้ลนะคะ พอเราตามมันไม่มา พอเราทิ้งมันมานะคะ ทุกคน มาดูสีลาวเช้ากันนะคะ โอ้ สันติภาพประชาชนประตูชัยนะคะ ไม่ได้แค่ลาวเอ็ก แต่เล่าว่าลาวเอ็กอะ ก็เข้าตัวเด่นไปนะคะ เข้าตารางเข้า สองศูนย์สามหกเก้าเก้า พอไปวัดไปวาได้นะคะ แนวทางนี้นะคะ วันไหนที่มีลาวพัฒนาหรือว่าหวยไทยนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังตัวเด่นกันนะคะ ทุกคน ที่จริงนะคะ แอดจะลงให้แต่วันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์นะคะ แต่ว่าเหมือนหวยไทยจะออกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ วันที่สิบหกนะคะ เพราะว่ามันมีหวยไทยนะคะ เราต้องได้ลงแนวทางนี้ด้วยนะคะ ทุกคน แนวทางเล่นทั้งวันนี่แหละค่ะ เราต้องได้ลงด้วยนะคะ เพราะวันที่สิบหกนะคะ มันเป็นวันที่หวยไทยออกนะคะ ชุดนี้เลยจะเป็นชุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะลงให้อีกนะคะ สรุปคือลงทุกวันเลยบาทนี้ โอ้ บริภาคเดี๋ยวพอเลยข่อย เอาหน้าเอ็ดคือสิวขึ้นบาทนี้ โอ้ยตายแล้ว ไม่ขึ้นนานแล้วนะคะ เปลี่ยนคลิป เอ้ย เปลี่ยนครีมสิวขึ้นเลย ครีมกันแดดนะคะ ทุกคนต้องใช้ครีมกันแดดหนาๆ เตอะๆหน่อย โอ้ย มันร้อนค่ะทุกคน มันร้อน มันร้อน น้ำก็ไม่ไหลทีเดียวนี่โอ้เอ็ดละเบื่อหน่ายค่ะ ขนาดใช้สองประปาเลยค่ะทุกคน เวลาไหลก็ไหลแรงแรงเด่นนะคะสามสี่ห้านะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะพอไปวัดไปวาได้สามตัวนะคะแอดเก็บสถิติคร่าวๆนะคะแอดเก็บสถิติดูนะคะ ทุกคนว่าเออแนวทางมันเข้าไหมอะไรยังไงไหมนะคะ เอฟ ซี ไป เอฟ ซี หมานไหมนะคะโอ้ยแอดอยากให้ เอฟ ซี ปังทุกวันเลยนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าโอ้มีตังค่าปลาทูกันเนาะนี่แหละค่ะทุกคนเข้ามาติดตามนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ช่องแอดน่ะหลากหลายแนวทางค่ะทุกคนเพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ได้เก่งแบบเซียนเหมือนท่านที่เขาแบบอาจารย์ที่เก่งหลายๆท่านนะคะแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าแอดชอบค่ะชอบตัวเลขอาจจะแบบว่าไปเยอะไปนี่นะคะ ทุกคนก็อยากจะให้ฟันเม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแอดทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าฟันเม็ดเดียวส่วนมากจะเป็นตัวที่แอดคิดว่ามานะคะ ตัวที่แอดคิดว่าแอดชอบนะคะ ถ้าตามสูตรมันก็ให้อย่างนี้ถ้าเลขสูตรมันจะเยอะค่ะทุกคนเลขสูตรมันก็มีค่ะสูตรงบน้อยสูตรตัวแบบว่าสูตรเยอะๆนะคะ แต่ไอเรานะคะด้วยความที่เราเป็นคนกระจายเหมือนเห็ดนะคะ เราก็จะชอบหว่านไปนะคะแอดแบบเป็นคนชอบหว่านทุกคนก็ลองพินิจพิจารณาแล้วเอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ทุกท่านชอบนะคะ ว่ามันตรงกันไหมอะไรไหมนะคะกำลังวันก็ดีหรือทุกแนวทางที่แอดลงไปก็ดีนะคะเน้นและย้ำเด้อช่องแอดเนี่ยนำเสนอแนวทางนะคะนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนตัดสินใจเอานะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราชอบไม่เหมือนกันค่ะอันนี้ชี้แจงก่อนนะคะ เราชอบไม่เหมือนกันค่ะทุกคนหลายสูตรนะคะเราชอบไม่เหมือนกันหรอกค่ะคนเรานะคะขอยมากตัวนั้นแอดหนูชอบตัวนี้แอดวาสนานไม่เหมือนกันแล้วนะคะแอดก็ชอบของแอดไปละค่ะเออแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นตำไทยนี่จะไปเลขตัวเองนะคะกันไว้นะคะโอ้แต่ว่างวดนี้ก็ไม่รู้จะมาไหมนะคะสองสามแต่ว่าได้มาหลายใบแล้วนะคะอายุตัวเองนะคะอายุตัวเองเลขบ้านเลขรถนะคะนี่แหละค่ะไปดักไว้นะคะยิ่งเห็นตัวเองจับเลขล่างได้อย่างนั้นเนาะ เออตำไทยนะคะแอดก็ไปเอาสองสามสามสองไม่รู้จะมาไหม เอ้าเผื่อฟุกได้รางวัลค่ะเพราะว่ามันก็มีรางวัลอื่นเนาะทุกคนเนาะ อ้าวเด่นนะคะทุกคนสี่ลาวเช้าวันที่สิบสี่นะคะซึ่งเป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์นะคะนัดนัดชี้ชะตาหวยไทยเด้มันจะมาเด่นตามไม่นี่ไหมนะคะก็รอดูค่ะทุกคนเอาสองสามสี่นะคะสองหนึ่งสองสองสองสามนะคะสามหนึ่งสามสองสามสามนะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะทุกคนอันนี้คือสี่ลาวเช้านะคะสองสี่หกเก้าสามหนึ่งห้านะคะสองสามสี่สองสามสามสองสี่สี่เอ้ยสองสองสี่สองสองสามนะคะหนึ่งสามสี่หนึ่งสามสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามโอ้ยเลขรถแอดเลขรถเลขทำมาหากินหมดเลยนะคะนี่โอ้ยงามค่ะสวยงามพระรามแปดสองสองสองสามนะคะสามสองสามสามสี่สองสี่สามนะคะโอ้ปีนี้ถือว่ามาบ่อยอยู่นะคะเออเริ่มปีใหม่เริ่มเริ่มมาแล้วค่ะแต่ว่าปีปีหกเจ็ดนี่โว้ย โดนกระหน่ำค่ะ ไม่ค่อยมาเลยนะคะสองสามเอามาดูดาวปกคืนนี้นะคะ ดาวปกคืนนี้ของวันที่สิบสามนะคะ วันที่สิบสามเนาะมันสิออกแต่หกหานี่บ่ค่ะ ออกตัวได้ก็ออกก่อนเท่ากับกันไว้โลดค่ะ เบิ้ลนะคะมือแรงเบิ้ลคักๆตอนเย็นนะคะ มื้อแลงนี่แปลว่าตอนเย็นนะคะ ทุกคนให้แอดแปลภาษาอีสานวันละคำได้นะคะ แปลเป็นได้เป็นบางคำค่ะ อีสานแปลเป็นไทยนี่แอดว่าแปลยากเองนึกไม่ออกนะคะ นึกไม่ออกให้แปลให้อันแปลอีสานเป็นไทยนี่นึกไม่ออก เออมื้อมื้อแลงนะคะ มื้อแลงก็แปลว่าเย็นนี้คืนนี้นะคะค่ำนี้บ่เออนั่นแหละค่ะ หุ้นดาวปกนะคะ คืนนี้นะคะ ของวันที่สิบสามเนาะกันเบิ้ลกันหามนะคะเพราะจับเบิ้ลได้สองคู่นะคะเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกอ้าวหนึ่งเก่ามีแล้วเนาะอันนี้ก็กันนะคะห้าหกห้าเก้านะคะห้าแปดห้าเจ็ดนะคะ ไม่รู้มันจะมาไหมนะคะ ก็กันไว้แหละค่ะ กันไว้แล้วมันออกแต่ห้าหกนัก <laughs> มันก็ออกอยู่แต่ห้าหกนะคะ ก็เลยโอ๊ยกลัวมันมาอีกเนาะอ้าวสามวันติดนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้สามสี่วันติดนะคะ โอ้ยถูกใจอีช้อยนักนะคะ โอ้ยสวยสวยไม่ใช่สิบห้าจะมาแล้วบอกค่ะทุกคนหนึ่งห้านะคะ อาจส่งท้ายลาวพัฒนานะคะ ทุกคนก่อนจะไปหวยไทยเนาะเด่นหนึ่งสองสามนะคะ ชนแล้วค่ะทุกคนชนงวดนี้ชนนะคะหนึ่งสองสามนะคะ ชนเม็ดเดียวของเราแล้วมาคักๆหนึ่งหวยบาทนี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสวยงามพระรามแปดนะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดโอ้ยคือมางามแถบาทอีซอยมากคักหนึ่งหกเอ่อหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเลขชุดนะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดในตารางนะคะ โอ้ยลืมให้เลขธูปเนาะในตารางนะคะหนึ่งสามหกเก้านะคะสองห้าเจ็ดนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งห้าสามหนึ่งหกเจ็ดนะคะห้าสองสามห้าสองเจ็ดห้าหกสามห้าหกเจ็ดนะคะแอดก็ว่าแอดลืมอะไรนะคะ ช่วงนี้แอดลืมให้เลขธูปหิวเข่าค่ะหิวเข่าเลขธูปเราก็เจ็ดหกเก้าเจ็ดหกเก้านะคะแอดก็แป้งของแอดเองนะคะ เพื่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิตนติดไว้ค่ะงวดละบาทนะคะ ทุกคนแอดก็แปลงของแอดแล้วค่ะเจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเรียกเพิ่นว่าเนาะนี่นะคะหกศูนย์เก้านะคะ มาทั้งหวยมาทั้งดาวปกแล้วก็ไอ้นี่เลยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ สนับสนุนค่าสมุดปากกาเด้ออ้าวตามนี้เลยนะคะ นี่เด้อสนับสนุนช่องนะคะ นี่เลยค่ะนี่สนับสนุนช่องนะคะ หรือว่าสมุดสมุดปากกาเนาะเออสนับสนุนช่องนั่นแหละเขาเอิ้นเนาะนี่ตามนี้เลยนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ขอให้เป็นแนวทางที่ดีค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ